เที่ยวสวิต1เดือนได้งบหลักหมื่นต้องทำยังไง น้องสาวแขนะเพิ่งมาเที่ยวสวิตได้เดือนนึงแล้วก็เพิ่งกลับไป วันนี้แขเลยอยากจะมาแชร์ plan ว่าตอนที่น้องสาวมาเที่ยวกับแข1เดือนเนี่ยเขาไปไหนบ้างแล้วใช้เงินเท่าไหร่ อย่างแรกเที่ยวสวิต1เดือนให้ประหยัดที่สุดนะคะ เราจะต้องซื้อบัตรที่เรียกว่า GA Pass เป็นบัตรที่ใช้เดินทางได้ทั่วสวิตเหมือน Swiss Travel Pass เลย ซึ่งราคา 1 เดือนนะคะ จะอยู่ที่ 440 สวิสแฟรงค์หรือประมาณ 18,000 บาท พาสนี้ใช้เดินทางได้ทั่วสวิตแถมใช้เป็นส่วนลดขึ้นเขาได้ 50%และก็มีหลายเขามากที่ขึ้นฟรี อย่างที่แขพาน้องสาวไปนะคะ ก็จะมีที่รอเชอร์เดเน่ตอนที่ไปก็เป็นช่วงทะเลหมอกคือสวยมาก และก็มีที่ริกิคุมตอนพระอาทิตย์ตกดินก็สวยไม่แพ้กันเลย อย่างสตานสฮอนกระเช้าเปิดประทุนนี้ก็ขึ้นฟรี รวมไปถึงเขาที่สโตสไปดูทะเลหมอกก็สวยไม่แพ้กัน แถวอินทราเคนแขก็พาน้องสาวไปที่กิมเมอร์วาลแล้วก็มือเร่น แล้วก็ปิดท้ายพาไปขึ้นเขาฟรีที่เบดเบอร์แอลเทือกเขาแอลคือสวยมาก ต่อไปที่ไม่ฟรีแขก็พาน้องไปนะ ก็จะมีที่กรอนากาไปดูยอดเขามาตาฮอนเป้งๆน้องเจอหิมะครั้งแรกคือตื่นเต้นสุดๆ ราคาหลังลดแล้วนะคะ จะเหลืออยู่ที่ 65 สวิสแฟรงค์หรือประมาณ 2,600 บาท และก็มีพาไปขึ้นเขาที่กรีนเดวาลเฟียสค่าขึ้นเขาอยู่ที่ 38 ฟรังก์หรือประมาณ 1,600 บาท แล้วก็มีพาไปทะเลสาบเราเซ่ค่าเข้าจะอยู่ที่ 13 ฟรังก์หรือประมาณ 500 บาท แล้วก็มีพาไปมิลานอิตาลีด้วยนะจ่ายไป 12 ฟรังก์หรือประมาณ 500 บาท ราคานี้ต้องไปขึ้นที่ลูกาโน่นะไหนๆก็ไปแถวนั้นแล้วก็เลยพาน้องแวะทะเลสาบโคโมแล้วก็เดินเล่นที่เมืองลูกาโน่ด้วยเป็นไงคุ้มไหมและก็ไม่ได้พาไปแค่อิตาลีนะคะ เยอรมันก็พาไป อันนี้ GA Pass ที่เรามีไปฟรีค่ะ Swiss Pass ก็ไปฟรีเหมือนกันนะ พาน้องไปซื้อของฝากที่เยอรมันเพราะว่าราคามันไม่แพงไอ้พวกเม็ดฟูคือราคาดีงามมาก จริงๆไอ้พาสนี้ที่เรามีนะคะ สามารถไปได้หลายประเทศฟรีเลย เช่นลิกเทนสไตน์นะคะก็สามารถไปจากซูริกได้แค่ชั่วโมงกว่าๆเอง หรือถ้าอยู่แถวโลซานนะคะ ก็แนะนำให้นั่งเรือข้ามไปที่อีเวยองใช้เวลาแค่ 35 นาที Swiss Pass ก็ไปฟรีเหมือนกัน จบแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายของน้องสาวแขที่แขจ่ายให้ตอนเที่ยวที่สวิตรวมๆแล้วก็ประมาณ 24,000 บาทเอง ส่วนวันเวลาที่เหลือนะคะ แขก็มีพาน้องไปนั่งรถไฟสวยๆ ก็จะมี Golden Pass Line ที่มองเทอพาไปนั่งรถไฟชมวิวเส้นทางสายมรดกโลก จากเมืองคูนะคะ ไปที่ซังชมอริสพานั่งรถไฟสวยๆแบบนี้นะคะ ไปชมสะพานลานวัชเชอร์เวียดูแล้วก็พานั่งรถไฟไปที่เมืองเวงเงนวิวนี้ก็สวยอลังการสุดๆเลย ส่วนธรรมชาติสวยๆนะคะ ก็พาน้องไปเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลาวทูเบเนนไปที่ลาโวไร่องุ่นมรดกโลก และน้องมาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพอดีนะคะ ก็เลยพาน้องไปที่ซังชมอริไปทะเลสาบสวยๆที่เพรดาแล้วที่ซานเฟ่นะคะ ต้นสนเปลี่ยนสีก็ไม่แพ้ที่อื่นเลย ในเมืองใหญ่ๆก็มีพาน้องไปนะ ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองเบิร์นแล้วก็ไปเมืองที่ใหญ่ที่สุดของสวิตที่เมืองซูริกลูเซิร์นนี้ก็พลาดไม่ได้เลย เมืองมองเทอไปปราสาทชิวยง และก็ไปเดินเล่นที่เมืองทูน จุดชมวิวช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยมากๆ แล้วก็มีพาไปล่องเรือนะคะ ทะเลสาบทูน ทะเลสาบเรียนแล้วก็ลูเซิร์น พวกเนี้ยก็นั่งฟรีด้วย GA Pass ทั้งหมดจ้า ที่พักน้องแขไม่ได้เสียนะคะ เพราะว่าพักที่บ้าน เราเที่ยวแบบไปกลับนะคะ ที่พักแขมันจะอยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวนิดนึงก็เลยสบาย ก็มีที่น้องจ่ายเองนะคะ ก็จะมีค่าตั๋วเครื่องบินของ Emirates นะจะอยู่ที่ 24,500 บาท อาหารส่วนมากนะคะ ก็จะห่อไปหรือกลับมากินตอนเย็นที่บ้าน แล้วก็มีซื้อข้างนอกบ้าง ก็ดูอาหารที่น้องหอบมานะคะ กินได้อีกหลายเดือนเลย ใครอยากมาเที่ยวสวิตเดือนหนึ่งแล้วค่าใช้จ่ายไม่ถึงหลักแสนอย่างเงี้ยก็ต้องมีญาติอยู่ที่สวิตแต่ถ้าไม่มีอ่ะเลือกที่พักที่เป็นอพาร์ตเมนต์ทำอาหารเองได้แล้วก็เที่ยวไปกลับแบบเนี้ยราคาก็ไม่สูงค่ะทุกคน แนะนำให้พักแถวเมืองเบิร์นรับรองว่าไปเที่ยวที่ไหนก็สะดวกจ้า